พี่น้องเห็นข้างหน้านี่บ่ครับ ตอนนี้ นาแล้วก็บ้านหนุ่มอินดี้โดนน้ำท่วมครับผม ปีนี้หนักหนาสาหัสเลยครับ นี่เป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบสิบปีเลย ตอนนี้หนุ่มอินดี้มาถึงบ้านแล้วครับผม นี่แหละครับสภาพอย่างที่เห็นครับ น้ำท่วมเบิดเลยครับพี่น้อง ความลึกนี่ระดับหน้าอกเลยครับผม ตอนนี้ก็ อีกนิดเดียวสิท่วมฮอดพื้นบ้านแล้วครับพี่น้อง หนุ่มอินดี้ก็ขนเอา ของขึ้นไว้ที่สูงครับ บางส่วนหนุ่มกับอินดี้ก็เอาเข้าไปไว้ใน อ่า บ้าน แม่ใหญ่ที่อยู่ข้างในครับ หนีน้ำ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำพวกที่นอนพวกตู้ ตู้ต่างๆหนุ่มอินดี้ก็เอาไว้ขึ้นที่สูง ครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือนาข้าวของหนุ่มอินดี้ครับผม นาข้าวที่หนุ่มอินดี้ อัปเดตลงคลิปบ่อยๆครับพี่น้อง ข้าวกำลังงามๆเขียวๆ ตอนนี้ บ่เหลืออิหยังเลยครับผม แนมไปทางใดก็เห็นแต่น้ำขาวปาบเลยครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เป็นตาหดหู่ใจอีหลีครับ รู้สึกใจหายขนาดเลย มื้อสักสองสามมื้อก่อนนี่ก็ยัง เห็นข้าวเขียวๆอยู่ครับพี่น้อง ถ้าบ่โดนน้ำท่วมซะก่อนปีนี้หนุ่มอินดี้ก็สิได้ เงินหลายตังอยู่ครับพี่น้อง แต่ โดนน้ำท่วมแบบนี้แล้ว ก็คือสิบ่เหลืออิหยังคือกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หนุ่มอินดี้เกษตรไทบ้านครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง พี่น้องเห็นข้างหน้านี่บ่ครับ ตอนนี้ นาแล้วก็บ้านหนุ่มอินดี้โดนน้ำท่วมครับผม ปีนี้หนักหนาสาหัสเลยครับ นี่เป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบสิบปีเลย อันนี้เป็นบริเวณทางคอนกรีตครับทางถนนเที่ยว พื้นที่บริเวณนี้ครับผม เคยท่วมใหญ่ไปแล้วเทื่อหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ปีนี้ก็ปี หกสาม แล้ว ก็เกือบเกือบสิบปีครับพี่น้อง ท่วมเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มอินดี้จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับว่า เอ้ย ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ครับผม นี่เป็นบริเวณทางเข้าบ้านครับพี่น้อง ทางเข้านาครับ บริเวณนี้น้ำท่วมสูงประมาณ เลยหัวเข่าขึ้นมาระดับเอวเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็น อ่า เพื่อนบ้านเขามา กางมองครับ สนุกหาปลาเลย เบิ่งแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจคือจันคือกันครับพี่น้อง นี่ล่ะครับชีวิตชาวไร่ชาวนา ปีใดน้ำหลายก็ท่วมแบบพืช พืชพันธุ์เสียหายแบบนี้ล่ะครับผม ปีใดน้ำแล้งก็บ่ค่อยได้ข้าว ข้าวบ่มีราคาครับพี่น้อง เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าชาวไร่ชาวนาเป็นหนี้เป็นสินครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้าว ข้าวเทิงโคกครับ เหลืออยู่แปลงเดียวนี่ที่สิได้กิน ครับพี่น้อง ทางด้านหน้านี่ก็คือ นาข้าวเด้อครับพี่น้อง ข้าวกำลังมานกำลังตั้งท้องเลยครับ โดนน้ำท่วมบ่เห็นยอดข้าวเลยครับผม เบิ่งแล้วก็รู้สึกใจหายคือกันครับพี่น้อง เมื่อสักสองสามมื้อที่แล้วก็ยังเห็นยอดเขียวเขียวอยู่เลยครับผม ตอนนี้ปานว่าทะเลสาบน้ำจืดเลยครับพี่น้อง ขาวปาบเลย ส่วนทางด้านขวามือนี่ก็เป็นบ่อปลาครับ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้านครับ ปลาหลุดออกเบิดเลยครับพี่น้อง เสียหายเบิด ตอนนี้เหลือแต่กระชังเปล่าเปล่าครับ มีอยู่สองบ่อ เดี๋ยวหนุ่มอินดี้จะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งบ้านหนุ่มอินดี้แล้วก็นาหนุ่มอินดี้ครับผม อยู่ทางด้านหน้าพู้นล่ะครับผม ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ทางด้านหน้าพู้นล่ะครับพี่น้อง พู้นก็เพื่อนบ้านพายเรือหาปลาครับพี่น้อง <laughs> สนุกสนานสำหรับซุมหาปลาเลยครับผม แต่ว่าชาวนานี่น้ำตาตกในแล้วตอนนี้ บ่เหลืออิหยังแล้ว ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มอินดี้มาถึงบ้านแล้วครับผม นี่แหละครับสภาพอย่างที่เห็นครับ น้ำท่วมเบิดเลยครับพี่น้อง ความลึกนี่ระดับหน้าเอิกเลยครับผม ตอนนี้ก็อีกนิดเดียวสิท่วมฮอดพื้นบ้านแล้วครับพี่น้อง หนุ่มอินดี้ก็ขนเอาของขึ้นไว้ที่สูงครับ บางส่วนหนุ่มก็อินดี้ก็เอาเข้าไปไว้ใน อ่า บ้านแม่ใหญ่ที่อยู่ข้างในครับ หนีน้ำ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำ พวกที่นอน พวกตู้ ตู้ต่างต่างหนุ่มอินดี้ก็เอาไว้ขึ้นที่สูง นี่ห้องส้วมหนุ่มอินดี้เฮ็ดค้างเอาไว้ครับพี่น้องยังบ่แล้วอยู่ ตอนนี้น้ำท่วม บ่เหลืออิหยังเลยครับพี่น้อง ข้าวนี่ก็บ่เห็นฮอดข้าวเลยครับ ยอดข้าวเห็นแต่น้ำ นี่ก็เป็นบ่อปลาของหนุ่มอินดี้ครับ บ่เหลืออิหยังคือกันล่ะครับพี่น้อง ปลาออกเบิดแล้ว ต้นมงต้นไม้ปลูกเอาไว้กำลังงามเลยครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมเบิด บ่เหลืออิหยังเลย สิรอดหรือบ่รอดก็ต้องรอให้น้ำล้นไวไว หนุ่มอินดี้ก็ภาวนาให้มัน สถานการณ์มันคลี่คลายเร็วเร็วครับผม สิได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ เบิ่งแล้วก็หดหู่ใจคือกันครับพี่น้อง สิ่งที่เราลงทุนไปลงแรงไปครับ กำลังสิเป็นหมากเป็นผล พอมาโดนภัยธรรมชาติแบบนี้แล้วมันบ่เหลืออิหยังเลยนี่มันรู้สึกเสียใจอยู่คือกันครับ นี่ล่ะครับเนาะ ทางด้านหน้านี่แหละครับ นาข้าวหนุ่มอินดี้ บ่เหลืออิหยังเลย ครับพี่น้อง นี่ก็คือระดับ ระดับน้ำครับ ความลึก เพียงหน้าเอิกนี่ล่ะครับพี่น้อง ข้าวแล้วก็ต้นไม้ต่างต่างที่หนุ่มอินดี้ปลูกเอาไว้บ่เหลือเลยครับ แนมบ่เห็นยอดเลยตอนนี้ แนมไปทางใดก็เห็นแต่น้ำครับพี่น้อง ขาวปาบเลย ใจหายคือกันครับพี่น้อง มื้อวานนี้ยังเขียวอยู่เลย ธรรมชาติโหดร้ายอีหลีครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือนาข้าวของหนุ่มอินดี้ครับผม นาข้าวที่หนุ่มอินดี้อัปเดตลงคลิปบ่อยบ่อยครับพี่น้อง ข้าวกำลังงามงามเขียวเขียว ตอนนี้บ่เหลืออิหยังเลยครับผม แนมไปทางใดก็เห็นแต่น้ำขาวปาบเลยครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เป็นตาหดหู่ใจอีหลีครับ รู้สึกใจหายขนาดเลย มื้อสักสองสามมื้อก่อนนี่ก็ยังเห็นข้าวเขียวเขียวอยู่ครับพี่น้อง ถ้าบ่โดนน้ำท่วมซะก่อนปีนี้หนุ่มอินดี้ก็สิได้เงินหลายตังอยู่ครับพี่น้อง แต่โดนน้ำท่วมแบบนี้แล้วก็คือสิบ่เหลืออิหยังคือกันครับพี่น้อง ที่เหลือแหน่ก็คือแต่แนวกอไผ่พู้นล่ะครับผม ยังสูงชะลูดอยู่ แต่ว่าต้นไม้พืชพันธุ์ต่างต่างที่หนุ่มอินดี้ปลูกเอาไว้ตอนนี้ก็จมบาดาลเบิดแล้ว กรงปลาเลี้ยงเอาไว้ในสระนี่ก็บ่เหลือคือกันครับ ออกเบิดครับพี่น้อง น้ำหลายอีหลีครับปีนี้ น้ำท่วมหนักเลย ในรอบสิบปี ปกติบ่ท่วมปานนี้เด้อครับ พื้นที่บริเวณนี้เคยท่วมหนักหนักมาแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เกือบเกือบสิบปีแล้วครับผม หนุ่มอินดี้ก็ได้แต่ภาวนาหวังว่าสถานการณ์มันสิคลี่คลายเร็วเร็ว สำหรับคลิปนี้หนุ่มอินดี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ก็คงสิบ่มีอิหยังหลายครับ ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยก็รู้สึกหดหู่ใจ พู้นล่ะครับบ้านหนุ่มอินดี้ครับพี่น้อง เหลืออีกคืบเดียวน้ำถึงพื้นแล้ว ส้วมก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วคือกันครับ ยังคาระแงงอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มอินดี้แหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กัน กดไลก์กดแชร์ หนุ่มอินดี้จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปซับน้ำตาก่อนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ